ดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับผมก่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมมาแล้วครับผมนะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับใครที่ตามหาอยู่นะครับผม Honda CB 650F นะครับโครงขาว ปี 2016 คันนี้ไม่ 30,000 นะไม่ 30,000 สวยมากครับผมนะ อาจจะมีของแต่งเล็กน้อยเนาะมาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผมนะเดิมๆครับผมนะปลอกผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยสองข้างเลยนะครับผมมือเบรกมือคลัตช์เดิมๆครับนะไฟหน้าใสๆนะครับเป็นหลอด LED เปลี่ยนให้เรียบร้อยสีขาวนะ ไฟเลี้ยวก็สวยๆนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับโช้คไม่รั่วไม่ซึมมีการหม้อน้ำแต่งมาด้วยนะครับผมนะยางผมเปลี่ยนให้ใหม่2เส้นเลยนะยางเปลี่ยนให้ใหม่2เส้นแล้วก็ จานเบรก สองข้างเปลี่ยนให้เรียบร้อย นะ ซื้อมาเปลี่ยนให้โอ้โหคู่หนึ่งนี่ครับนะ ประมาณ 3,000 กว่านะคู่หนึ่ง 3,000 กว่านะครับยางก็เปลี่ยนให้ใหม่2เส้น คู่หนึ่งก็ เกือบหมื่นเหมือนกันนะครับนะคู่หนึ่งก็เกือบหมื่นเหมือนกันนะขอท่อใสๆนะครับขอท่อใสๆสวยๆมี crash bar แต่งมานะครับผมเครื่องยังสวยๆอยู่เลยนะรถปี 2016 นะเครื่องสวยๆใสๆอยู่เลยท่อแต่งมาเรียบร้อยนะครับเป็นของเบิร์นเอาท์นะโครงขาวสวยๆเลยครับอาจจะมีรอยขีดข่วน รอยขนมงขนแมวเล็กน้อยๆเนาะนี่ รถปี 2016 นะแล้วก็มีกันดีดหลังใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมนะ จานเบรกหลังก็เหลือเยอะนะครับผมนะเต็มเลยนะผ้าเบรกก็เต็มเลยนี่ยางหลังก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผมนะแล้วก็มีท้ายสั้นนะท้ายสั้นแต่งมานะครับผมไฟเลี้ยวตาแมวสวยๆเลย นะดูโซ่สเตอร์นะครับผมนะใช้ได้ยาวๆเลยครับโซ่อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะโซ่เปลี่ยนให้ใหม่เลยเป็นของ RK นะครับผมนะเปลี่ยนให้ใหม่สวยๆเลยนะนี่ที่พักเท้าหลังก็ยังใสๆสวยๆอยู่เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะเครื่องด้านซ้ายก็สวยๆนะนี่ แคทบง crash bar ก็ใสๆครับสวยๆอาจจะมีรอยขนมงขนแมวเนาะตามการใช้งานเนาะรถปี 2016 นะถังก็สวยๆนะครับอาจจะมีบุบเล็กๆน้อยๆเนาะตรงนี้นะครับรอย มันตามมดนะครับลอยๆนะ คำเตือนก็อยู่ครบนะ สวยๆเลยนะ นี่รถปี 2016 นะครับใครที่สนใจนะครับคันนี้ดาวแค่ 5,000 บาทนะคันนี้ดาวแค่ 5,000 บาทจบเลยนะดาวแค่ 5,000 บาทจบเลยนะครับ ราคานะครับราคาขายอยู่ที่นะครับเงินสดนะครับ 105,000 บาท นะเงินสด 105,000 บาท จัดไฟแนนซ์ 110,000 บาท จบเลยนะ ใครที่อยากจะซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้นะครับซื้อสดลดได้นะครับคันนี้โอ้โหเก็บให้เยอะเลยนะครับผมนะเปลี่ยนให้เยอะเลยนะจานเบรกก็เปลี่ยนให้ยาง2เส้นโอ้โห กองแกงอากาศอะไรผมเปลี่ยนให้หมดนะครับก่อนส่งทุกคันนะครับผมรับประกัน2เดือนหรือ 1,000 กิโลนะถ้ามีปัญหาผม service ให้ฟรีทุกอย่างนะครับกองอากาศผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับก่อนส่งผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองนะครับเช็คเครื่องระบบไฟทุกอย่างเลย ระบบไฟทำงาน 100% นะครับผมนะเช็คแบตเช็คน้ำมันเบรกน้ำหล่อยงหล่อเย็นผมเช็คให้หมดทุกอย่างไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานเลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับอาจจะมีของแต่งเล็กน้อยๆเนาะอาจจะไม่เต็มบ้างนะครับผมนะของแต่งนะมีท่อมีกันดีดหลังท้ายสั้นแล้วก็ crash bar แล้วก็มีกาบหม้อน้ำแต่งมาประมาณนี้นะครับนะแล้วก็อันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยเนาะนี่มีดุม สวยๆเลยนะ ประมาณนี้นะครับผมนะรถปี 2016 นะ Honda CB 650 นะครับ F นะตัวนี้นะเป็นตัว F ปี 2016 สวยๆเลยครับผมนะใครที่สนใจซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้นะครับทักมาสอบถามได้หรือรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนร้านนะครับใครอยากจะมาดูรถด้วยตัวเองเนาะมาดูตัวจริงมาทดลองขับหรือมาขึ้นคร่อมอะไรได้หมดนะครับนะร้านอยู่สมุทรสาครมหาชัยพระราม2นะครับผมนะ มหาชัยพระราม2เนาะสามารถทักแชทหรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับมาดูรถตัวจริงได้เลยนะมาเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับผมนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 นะครับนะ 30,000 นิดๆนะนี่ 31,624 กิโล คือสวยเลยครับผมนะกุญแจ2ดอกนะกุญแจมาดอกเดียวเดี๋ยวผมปั๊มให้อีกดอกหนึ่งประมาณ 1,500 นะครับนะประมาณ 1,500 นะเดี๋ยวผมปั๊มให้อีก1ดอกนะครับผมนะโอเคนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักแชทหรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมส่งให้เนาะนะมาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะ ท่ออาจจะดังหน่อยนะ เบิร์นเอา เดี๋ยวเครื่องดีครับผมเครื่องดีเงียบๆเลย สุดยอดครับผมนะ โอเคครับผมนะผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมนะใครที่สนใจก็ทักแชทหรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะมีคันใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้นะทีละคันเนาะโอเคนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ